สวัสดีค่ะ รีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ พี่ๆค่ะทางนี้นะคะก็จะเป็นหมู่บ้านไปสินชัยธานีใช่ไหม <sighs> แอดมินก็บอกยากจริง ๆ เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวดูป้ายนี้นะ ซอยสินชัยธานี 10 ตรงนี้นะ ซอยสินชัยธานี 10 ตรงนี้นะ มันจะมีร้านลึกลับอยู่ร้านหนึ่งค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวให้สำล้อไปก่อนค่ะทุกคน มันจะเป็นร้านเครปลึกลับอยู่ตรงนี้ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะ ซึ่งจะบอกว่า ใครที่ได้ลองมาทานรับรองติดใจแน่นอนนะคะ ก็คือร้านปอปังเครปจ้าอืมหน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ open นะคะ เปิดได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นร้านเล็ก ๆนะคะ แต่อยากบอกเลยว่า ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เลื่อนนะคะ ประตูเลื่อน เมื่อกี้แอบเปิดไปแล้ว อะอันนี้ก็เป็นร้านปอแป้ง อุ๊ย ปอปังเอาไป นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูนะจ๊ะทุกคน
เครปมีรสหวานไหมคะแบบเป็นแยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แยมมีแยมสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ
เผื่อเด็ก
มันเป็นเขาเรียกว่าเครป slow bar นะคะ ที่ว่าแบบมีนั่งตรงนี้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะดูได้ด้วยนะคะ เปิดมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณห้าปีค่ะ
ห้าปีแล้วเอ่อมีมี
ๆร้านลับร้านลับ
Delivery ตรงอะไรบ้างคะ
อืมไม่มีนะคะ ลูกค้าต้องมาทานเองค่ะ
อื
เพราะว่าเราอยากทำให้แบบ
ม ร้อนๆใช่ไหมคะ
สดจากเตาจะได้รสชาติที่แบบ
ใช่ของร้านใช่ไหมเออ
ใช่ของร้าน
เออเนอะมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
อันนี้คือหน้าอะไรคะ
อันนี้เป็น crunchy cheese ค่ะ
โอ้โห
ถ้าเราทานเลยก็เห็นไหมคะเราก็จะได้กรอบ ใส่ชีสก็กรอบได้ค่ะกรอบ
โอ้ยสุดยอดอะทำไมชอบจังเลยอะมีร้านหน้าบ้านชอบเนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็แบบชิลๆขออนุญาตสอบถามได้ไหมว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าเปิดประมาณห้าโมงค่ะ ถึงห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อืมอินดี้มาก
แต่ว่าแต่ว่าลูกค้าต้องเช็คในเพจนะคะบางทีก็
ห้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
บางทีก็ late
อินดี้มาก
อินดี้มากคือ
อ่าใช่ค่ะบางทีก็บางทีก็ late หน่อยค่ะบางทีแบบเรา
เอออินดี้นะเนี่ยวิแล้วมีอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้นะคะทุกคน
แต่ว่าถ้าลูกค้ามาเราก็ทำให้
อุ๊ย Amazing อะเครื่องปาดเพิ่งเคยเห็น
อย่างดีทุกแผ่น
คือต้องคนที่เป็นขาขาเครปแบบ คือชอบกินเครปนี่ต้องมาลองนะคะที่นี่
ได้ ค่ะ
ปอปัง ปอปังเป็นชื่อของ
อ่าก็ตั้งไปเรื่อยค่ะตั้งแต่แรกมันไม่มีชื่อก็เลยตั้งมั่วๆก็เลย
เพจก็ปอปังเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เลยใช้ชื่อนี้ไปเลย
อ๋อ อืม แล้ววันหนึ่งเนี่ย ถามได้ไหมคะว่าประมาณสักเฉลี่ยแล้วประมาณสักกี่
ไม่ไม่ถึงร้อยค่ะ
อ๋อแต่แต่
ก็ไม่ถึงชั่วโมง
แต่แต่ก็อยู่ได้
อ๋ออยู่อยู่ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จ้าง
แบบสบายๆเลย เนาะ
ก็เหมือนขายที่บ้านนะคะ
ขายถูกด้วยใช่ไหม
ห้าบาทค่ะอันนี้คือราคาที่แบบ
เท่าไหร่ อุ้ยนี่คือราคานะคะ
ราคาที่แบบว่าอะไรอะแบบทำเองไม่ได้มีค่าเช่าไม่ได้อะไรอะแต่แต่บ้านก็เช่าอยู่ค่ะแต่ว่าก็จะทำ
อ๋อ นี่เป็นราคาทั่วไปแล้วก็มีแบบไส้เยอะมากๆ แล้วมี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเมนูใหม่ มันพังแล้วนะ
โอ้แล้วอันนี้ก็คือมีน้ำด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นพวกชาเพราะว่าทานเครปมันน่าจะเข้ากับชา
อ๋อ
ชามะลิชาพี่ ชาพี่จะเป็นเมนูที่ขายดีมาก
อ๋อ นี่ยี่ห้าสามสิบเองทุกคน
อ่า
เฮ้ย
ชาแพงอยู่สี่สิบห้า
สี่อ่านี่ไงก็จะมีสี่สิบห้าสามห้าสี่สิบสี่สิบห้า
ค่ะยี่ห้าก็จะเป็นแก้วเล็กเป็นชามะลิเริ่ม base เป็นไซส์อ่าเป็นไซส์
โอ้ย เฮ้ย น่ารัก ชอบชอบมากเลยนะคะ
ก็ทำแบบ
นี่นี่นี่ชอบชอบชอบเครื่องปาดเขาเนาะ
ชอบ ไม่ได้หวังแบบร่ำรวยอะไรมา
อุ้ยแต่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่
คือ
เริ่มจากที่ชอบทาน
ชอบทานเองแล้วก็คือทำนี่คือดูจาก YouTube หรือว่าไปเรียนอะไรที่ไหนไหมคะ
อ่าเรียนค่ะเรียนกับญาติค่ะ
อ๋อ
และเสร็จแล้วเขาก็แล้วเราก็ต้องมาปรับ
แล้วมีใครมาถามซื้อแฟรนไชส์ไหมคะ
อืมไม่ค่ะก็มีแบบเขามาเรียนไปขายที่กรุงเทพต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ มาเรียนที่นี่
ใช่ค่ะ
คิดยังไงคะเวลาเรียน
ก็สี่หมื่นห้าพร้อมอุปกรณ์ค่ะ
สี่หมื่นห้าพร้อมอุปกรณ์
ใช่
เอ่อระยะเวลาในการเรียนนานไหมคะ
สามวัน
อื
คือให้หมดเลยเหรอคะสูตรแป้งอะไร
ม
ก็ไม่ได้ให้หมดก็เหมือนแฟรนไชส์ค่ะก็น่า
อย่างงี้ อ๋อ
ค่ะ
จะรับแค่แป้งกับเราส่วนที่นั่นก็สอนสอนคล้ายๆแฟรนไชส์อะค่ะแต่ว่าไม่ต้องมายึดอะไรกับเราก็สอน
ค่ะ ไม่ไม่ต้องมายึดแบบแบบพวกวัตถุดิบแบรนด์เบอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ต้องมาแบบมีข้อยกเว้นอะไรเราก็สอนก็คุณก็ไปขายตาม
แค่สี่หมื่นห้าแล้วก็ไปขายได้เลยเนาะอืมแล้วถ้าใครถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทางเพจนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ได้ค่ะก็ไลน์มา
ปอแป้งนะ
คุณแม่สั่งยัง
ค่ะปอปังค่ะ
คุณแม่ยังไม่สั่งคุณแม่กินมีรสอะไรที่ขายดีที่สุดคะ
signature
อ่า
signature ของร้าน
มันแล้วแต่ค่ะบางทีถ้าเป็นไส้หวานมันจะยืนพื้นนูเทลล่าฝอยทองกล้วยสลับกันไปสลับมาแล้วแล้ว
ชอบเค็ม
ถ้าถ้าเป็นไส้คาวไส้เค็มก็จะเป็นแนวมีชีสมีแฮมมีผักโขมมีไข่แฮมชีสมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย เอาผักขมชีสอะไรนั่นน่ะ
ใช่จะเป็นเมนูที่แบบขายดีแล้วก็ต้องราดด้วยซอสพิเศษเป็นซอสของทางร้านทำเอง
จัดให้หน่อย อาจัดอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่
ผักโขมนะคะ
เป็นซอสที่ทางร้านทำเองค่ะ ส่วนบางคนเขากินไส้คาวกินแต่ไส้คาวแหละ
ได้ได้
บางคนกินหวานเขาก็กินแต่หวานแหละเขาก็ไม่กินคาวมันมันก็เลยว่าไม่ได้ว่าวันไหนแบบขายดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะทั้งหมดเขาก็เข้าขายดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่เราชอบกินข้าว อืม พี่ชื่ออะไรคะ
ไข่แฮม ชื่อพี่แคทค่ะ
พี่แคทนะคะเราก็ต้อง
ไข่ ปูอัดไม่ซอสแล้วก็ไข่แฮมพริกเผานะ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวเองเอาอะไรนะ
แบบแบบที่พี่พูดเมื่อกี้ไม่รู้อะไร
ผักโขมเหรอ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
โอเคอะที่ที่ที่บอกว่าน่าจะชอบอร่อยอร่อย
โขมแฮมชีสซอสพิเศษ ได้ค่ะ
ซอสพิเศษ
คือถ้าเรามาทานแล้วเรารู้ story ของเขาอะมันจะรู้สึกทำให้การการกินมันแบบมีรสชาติมากขึ้น มันมันอร่อยอะอร่อยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเวลาเรากินอะเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยได้มากินแล้วได้มาลิ้มลองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้องรอก่อน ต้องต้องรอก่อนค่ะอาจอาจจะไม่ถูกใจก็ได
เดี๋ยวหนูจะพาลูกค้าขาประจำ
อ่า
้
มา
อืม
ส่วนมากส่วนมากเรามีแต่ลูกค้าประจำอะค่ะเขาตั้งใจมา
สองคน
ค่ะ
ทาน
ใช่ไหมคะ
มาแต่เขาก็ยังก็ยังมาเหมือนเดิม
ก็แสดงว่าเขาชอบไงคะ นี่ที่เห็น
ก็เป็นบางทีบางบางลูกค้าบางคนเป็นเหมือนครอบครัวเลย
หมอหมอก็ชอบ
เออ เพราะว่าอย่างน้องบิวเขาแนะนำคุณหมอมา
อ่า
คุณหมอเขาก็แบบชอบเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ค่ะ
อืม
ก็มาแบบเป็นกันเองธรรมชาติเข้ามาเหมือนแบบ
อืม
เหมือน feel มาบ้านญาติพี่น้องคนรู้จักเล่ยค่ะก็คือเราสบายสบายเราไม่มีอะไรวุ่นวายมากค่ะ
ใช เอออบอุ่นอบอุ่นเนาะ ต่อไปมันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วล่ะ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าบางทีคนเยอะก็จะวุ่นวายหน่อย
ปกติ ปกติเราชอบไปร้านคาเฟ่ใช่ไหมกาแฟใช่ไหมมันจะได้กลิ่นกลิ่นแบบกาแฟ แค่แบบได้มาบรรยากาศกลิ่นกาแฟก็รู้สึกดีแล้ว แต่นี้เรามาร้านเครปได้บรรยากาศ
เหมือนคาเฟ่เกร
ขนม กลิ่นของขนมเป็นคาเฟ่เครปอืมแล้วก็แบบน่ารักน่ารักกำลังดีทำคนเดียว
กลิ่นแป้ง กลิ่นแป้ง
เสาร์อาทิตย์เปิดไหมคะ
ได้ทำคนเดียวได้
เปิดค่ะ
มีวันหยุดไหมคะ
วันหยุดก็ที่หนึ่งกับสิบหกค่ะ
หนึ่งสิบหกค่ะ อย่ามานะทุกคนนะ
โอเคโอเค
ค่ะแล้วแล้วแล้วก็มีวันหยุดแบบพิเศษก็มีอะแต่ต้องดูเช็คในเพจใช่ค่ะเช็คในเพจเลยค่ะ
เออ แต่ดูที่เพจนะคะถ้าถ้าเกิดหยุดปุ๊บก็จะแจ้งในเพจเลยนะคะ
ใช
อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยค่ะ
่
ก่อนจบคลิป
ฝากร้านนะคะก็ลูกใครที่ยังไม่เคยมาทานเครปร้านเรานะคะแต่แต่ชอบทานเครปค่ะก็อยากให้มาทานค่ะ
อืม
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเราทำแบบด้วย
อืมดูสิพี่
ด้วยด้วยความรักด้วยชอบเลย
ใส่ใจ
อ่าเนี่ยทานด้วยความรักดูสิ
ค่ะใช่ก็ลองมาดูนะคะจะจะมีซอสสูตรพิเศษแป้งสูตรพิเศษของเราจะเป็นบางกรอบ
อืม
สีก็จะแบบละมุนอ่อนๆค่ะก็
ละมุน อ่า
ละลายในปากไปเลยค่ะถ้าเป็นเครปแบบ
โอ้โห พูดอย่างนี้นี่ต้องมาทานเลยนะคะทุกคน
แป้งนุ่ม แป้งกรอบได้หมดค่ะ
โอเค
แล้วอยากอยากทราบว่าซอสสูตรพิเศษนี่คือเด็กทานได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ไม่ไม่ถึงกับเผ็ดมากค่ะ
อ๋อไม่ได้เผ็ด
อืม
ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะส่วนวัตถุดิบเราก็ใช้แบบของดีหมดว่าจะเป็นอะไรเราก็จะกินแบบแบบที่เราชอบชอบแบบไหนเราก็ขายแบบนั้นนะคะ
คือเหมือนได้ใช้ชีวิต
อืม
เพราะว่าได้ได้
อ่าใช้ชีวิตแบบ slow slow ไป
ทำงานในสิ่งที่เราชอบ
อืม
คือห้าโมงเย็นก็ปิดแล้วอะ
ห้าห้าโมงครึ่งค่ะ
ห้าโมงครึ่งก็ปิดแล้วอะเออ
บางทีก็ห้าโมงเย็น
เออห้าโมงครึ่งก็ปิดแล้วอะไรเงี้ยเกิดสมมติว่าคนอยากมากินดึกๆก็ไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ค่ะ
ไปหากินอย่างอื่นนะต้องมาที่นี่
ไม่ได้ค่ะต้องแบบแต่เราก็มี plan ที่จะเปิดช่วงเย็นอยู่ค่ะแต่แต่ตอนต้องหาคนทำเคฟก่อนค่ะถ้ามีคนที่คิดจะทำเราก็จะเปิดอาจจะเป็นเปิดช่วงเย็นห้าโมงถึงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเงี้ยเปิดแต่ต้องเปิดในในในเมืองหน่อยเพราะตรงนี้คือในหมู่บ้านเออพอเย็นแล้วคือ
อืม อืม อืมอืมอืม
มันต้องการความเงียบ
จะจะไม่ค่อยมีคนอยากจะเข้ามาแล้ว
อื
ต้องแบบเหมือนแบบทานตอนเย็นๆกลางคืนอะไรเงี้ย
ม อื
แต่
มก็รอติดตามในเพจเนาะ
ก็ลองลองคิดลองลองลองดูก่อนค่ะเพราะว่าต้องหาคนทำตัวนี้เราไม่ได้ให้ใครทำ
ค่ะ อืม
ปิดก็คือปิดเลยเพราะว่าเราอยากทำให้ลูกค้าทุกแผ่นเลยคุณจะมาร้อยครั้งคุณก็จะได้กินแบบนี้ใช่ทำเอง
ค่ะ คือ คืออยากให้มาที่นี่นะเพราะ
เจ้าของร้านทำเอง
ใช่อาจจะช้าไปนิดนึงแต่แต่ก็ไม่ถึงกับช้ามากเพราะเคฟเขามีเวลาของเขา
ว่าเจ้าของร้านทำเอง อืมอืม
ไม่ได้ช้าเฉื่อยจนแบบ
อืมอืม
มันมีเวลาของมันอยู่แล้วใช่
อืม
ค่ะ
โหร้านลับที่แบบเป็นร้านเครปนี้
อ่าใช่ค่ะก็
โอเคชอบมากๆเลยนะคะ
ต้องลองชิมดูก่
แค่แค่มาดูแค่มาฟังพี่แคทพูดแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขกับพี่เขาแล้วกับกับการที่แบบจะได้แบบ
อืมเนี่ยหนูรอแล้วเนี่ย หนู
เออ อยากกินแล้วใช่ไหมคะต้องใจเย็นๆเดี๋ยวจะนี้ละมุนเออเนาะละมุนดูดูการเรียงของพี่เขาสิ
มันละมุนละม่อมเลย อืม
ใช่ค่ะคุณจะมาวางแบบม้วนซั่วไม่ได้
การเรียงแบบ อืม
คุณจะมาวางตัวนี้ก่อนอะไรก่อนไม่ได้ค่ะ อย่างพี่ค่ะคุณจะมาทาก่อนก็ไม่ได้
อืม อื
เออต้องแบบนี้ค่ะ
ม
ต้องต้องแบบนี้
อืมอืมอืมอุ้ยต้องมาค่ะ ต้องมานะคะ
อ่าต้องลองต้องลอง
ฝากด้วยนะคะทุกคนร้านเคฟปอ
ปัง
ปอปังเคฟค่
ปัง
ซอสปัง
ปอ
ะ
ปัง
ปังเคฟนะคะ
ใช่ตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่ซอสนะ
ปอปังเคฟนะคะ แล้วก็
ได้ค่ะ
อ่าฝากด้วยนะคะ เพจรีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุดรธานีของเราค่ะ
อ๋อ เลิศค่ะ ได้ค่ะ
แอดมินก็คือ
งานงานอดิเรกของพี่เพชร
แอดมินก็คือเภสัชอินดี้
เลิศค่ะ
ค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะก็เดี๋ยวเข้าไปลงในช่อง YouTube ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ค่ะตัวนี้ก็จะได้กรอบนุ่มนะคะ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปร้านไหนนะคะ ติดตามนะจ้าทุกคน บ๊ายบาย อุ้ยโทษ วันนี้เรามีแอดมินเพิ่ม